โอเคครับ อันนี้คือ all day shred นะครับของ Enhanced นะครับ supplement ตัวนี้เรียกว่าสุดยอดดีมากๆนะครับ
ค่ะ
คือมันเป็น fat burn นะครับที่ไม่กระตุ้นเลยอ่านิกกี้อาจจะชอบตัวนี้มากเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นอาหารเสริมที่ค่อนข้างที่ healthy เลยทีเดียวเพราะว่าเวลาที่เรา
ค่ะ
take fat burn ตัวอื่นนะครับ มันมีคาเฟอีนนะครับ แล้วเรา take มากเกินไปนะกินมากเกินไปเนี่ย
อืม
มันมี side effect แน่นอน
ใช่
แต่ตัวนี้นะครับ ไม่มี side effect เลย เราสามารถกินมันได้ทั้งวัน
ค่ะ
อ่าย้ำเลยนะว่าทั้งวันแม้ว่ากระทั่งตอนก่อนนอนนะครับ
ทั้งวัน ก่อนนอนใช่
อ่าแต่ว่าคืออาการของมันคือจะเพิ่มเมตาบอลิซึมอ่าไม่ใช่เมตาบอลิซึมนะครับ เพิ่มอุณหภูมิในร่างกายของเรานิดหน่อย
ไก่
เหมือนกับว่าเรารู้สึกร้อน
อือหือ
มากขึ้นนิดหน่อยก็คือจะเหงื่อออกนิดหน่อย
เหงื่อออก
แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ใช่
ทุกคนเปิดแอร์นอน ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็คือถ้าเกิดกินระหว่างวันหรือตอนก่อนออกกำลังกายเนี่ย
เข้าใจ
เราก็จะ feel เหมือนกับว่าเหมือนกับเมตาเอ
เราอิ่มทั้งวัน
temperature เราขึ้น
อ๋อโอเค
เหมือนกับว่าตัวเราร้อนขึ้นนิดหน่อยเหมือน fat burn นะฮะ ประมาณนั้นผมเริ่มพูดไม่ไม่ไม่ไปแล้วนะ
ไม่ถูก
ก็คือ
ก็ ก็มันมันดื่มได้ทั้งวัน
อ่าดื่มได้ทั้งวันนะครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ตัว ingredient ที่มีทั้งหมดนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ไม่กระตุ้นเลยเป็นธรรมชาติมากๆ
healthy ค่ะ
เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวเลยนะครับที่เป็นอาหารเสริมที่เรียกว่าส่งเสริมสุขภาพดีกว่า
ใช่ค่ะ
เราสามารถกินได้แม้กระทั่งตอนที่แบบอ่ะยกตัวอย่างว่าตอนเนี้ยผมกำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่ กินได้เยอะมาก
อ๋อใช่
กินเยอะมากๆเลย แต่ว่าเฮ้ยหลายคนจะบอกว่า make sense ไหมตอนที่ผมเพิ่มน้ำหนักอยู่เนี่ย
อืม
แล้วผมไปกิน fat burn
ใช่
แต่สามารถกินได้นะครับ เพื่อว่าป้องกันไม่ให้ผมสะสม fat เพิ่มระหว่างที่ผมเพิ่มน้ำหนักน้ำหนักขึ้นมาเองนะ
ค่ะ
ก็คือจะเหมือนกับว่าทำงานคล้ายๆกับ Slim Pill นิดหน่อยแต่ว่าเบากว่า
ใช่
Slim Pill นะครับ ก็คือเหมือนกับจะทำให้บล็อก
นี่บล็อก fat ตัว
ตัว fat
fat ใช่ตัวนี้บล็อกพวกเหมือน
อ่าคือ
carb มากกว่า
อ่าครับผมก็คือไม่สะสมไขมันเพิ่มนั่นเองนะครับ
ใช่
ก็คือมันเบากว่า Slim Pill นิดหน่อย แต่ว่าคือตัวนี้ก็คือ healthy มากๆนะครับ
ดีมากๆ <laughs> ดีมากๆเหมือนกัน
ใช่ ก็คือสามารถกินได้ทั้งวันแล้วก็รสชาติอร่อยมาก
ทั้งวัน
อันนี้เป็นรส fruit punch นะครับ มีรสชาติด้วยนะไม่ใช่แบบว่าไม่มีรสชาตินะครับ
มี ค่ะ เป็นไม่มีรสชาติเฉยๆโอเคก็เป็นเป็น
ใช่ ก็คือ
all day
all day shred นะครับ
ใช่
ก็คือกินได้ทั้งวัน แล้วก็
ควบคู่ไปกันกับ
อ่าควบคู่กันไปกับ Slim Pill นี่ก็ได้นะครับ มันจะดีมากๆเลยก็คือเป็น supplement ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ all day shred.